สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาแกงส้มปูนะคะ ใส่หน่อไม้ดองค่ะ พริกแกงตำไว้ตะกี้อะค่ะ แล้วก็มีมะขามเปียก น้ำมะนาวค่ะ หลักๆก็จะมีปูดำนะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะ ก็มันปูนะคะ แงะออกจากกระดองตะกี้ค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ อันนี้พริกแกงนะคะที่ตำไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆคะ พริกแกงที่ตำตะกี้นะคะ จะมีส่วนผสมก็คือมีขมิ้น มีพริกแห้ง พริกสด เกลือ หอม กระเทียมนะคะ แล้วใส่กะปิค่ะ เผื่อเพื่อนๆ คนไหนที่ยังทำพริกแกงใต้ไม่เป็นนะคะ นี่พริกแกงส้มนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ดองเลยค่ะ หน่อไม้ดองล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้หน่อไม้ดองเองนะคะ น้าของคอปเปอร์เขาดองมาให้ค่ะ ถ้าเป็นหน่อไม้ตามตลาดให้เพื่อนๆ ลวกทิ้งไปสักรอบนึงนะคะ นี่หน่อไม้ทำเองค่ะ ไม่ได้ใส่สารอะไรเลยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆ ตักน้ำแกงใส่ในมะขามเปียกนะคะ ก็บี้บี้ค่ะ บี้รอค่ะ นะคะ เดี๋ยวใช้น้ำมะขามเปียกลงไปใส่ด้วยนะคะ จะได้อร่อยค่ะ ใช้ทั้งมะขามเปียกทั้งมะนาวเลยนะคะ มะนาวเดี๋ยวตอนสุกเรียบร้อยแล้วค่อยใส่ไปค่ะทีหลัง ก็เทลงไปค่ะอย่างนี้ค่ะ ปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสด้วย น้ำตาล ผงปรุงรส แล้วก็ผงชูรสนะคะ รอให้หน่อไม้สุกเดือดสุกเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ปูทีหลังค่ะ ในระหว่างรอหน่อไม้สุกก็ ปรุงรสรอค่ะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้หน่อไม้ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ปูกันค่ะ ปูดำค่ะ นี่ค่ะปูดำ กดให้จมน้ำนะคะ กด ปูให้จมน้ำแกงนะคะ นี้มันปูนะคะตะกี้ จะใส่ทั้งกระดองก็กลัวแบบมันเต็มหม้อเกินไปก็เลยแงะแงะออกเอาแต่มันค่ะ มันปูค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆหอมมากเลยค่ะ ตักข้าวรอนะคะ ใส่น้ำมะนาวค่ะที่คั้นไว้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะเพื่อนๆชอบเปรี้ยวเยอะก็ใส่เยอะค่ะแต่ที่บ้านกินแบบเปรี้ยวพอประมาณไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ นี่ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าแกงนานไปเดี๋ยวเนื้อปูจะหดหมดนะคะ ของทะเลค่ะประมาณนี้นะคะ ก็สุกแล้วนะ ตักข้าวรอเลยนะคะเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาแกงส้มปูนะคะใส่หน่อไม้ดองค่ะ พริกแกงตำไว้ตะกี้อะค่ะ แล้วก็มีมะขามเปียกน้ำมะนาวค่ะ หลักๆก็จะมีปูดำนะคะล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะแล้วก็มันปูนะคะแงะออกจากกระดองตะกี้ค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ อันนี้พริกแกงนะคะที่ตำไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆคะพริกแกงที่ตำตะกี้นะคะจะมีส่วนผสมก็คือมีขมิ้น มีพริกแห้งพริกสดเกลือหอมกระเทียมนะคะแล้วใส่กะปิค่ะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำพริกแกงใต้ไม่เป็นนะคะนี่พริกแกงส้มนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะใส่หน่อไม้ดองเลยค่ะหน่อไม้ดองล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้หน่อไม้ดองเองนะคะน้าของคอปเปอร์เขาดองมาให้ค่ะ ถ้าเป็นหน่อไม้ตามตลาดให้เพื่อนๆ ลวกทิ้งไปสักรอบนึงนะคะ นี่หน่อไม้ทำเองค่ะไม่ได้ใส่สารอะไรเลยค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ ตักน้ำแกงใส่ในมะขามเปียกนะคะ ก็บี้บี้ค่ะ บี้รอค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวใช้น้ำมะขามเปียกลงไปใส่ด้วยนะคะจะได้อร่อยค่ะ ใช้ทั้งมะขามเปียกทั้งมะนาวเลยนะคะ มะนาวเดี๋ยวตอนสุกเรียบร้อยแล้วค่อยใส่ไปค่ะทีหลัง ก็เทลงไปค่ะอย่างนี้ค่ะ ปรุงรสนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสนะคะเพื่อนๆปรุงรสด้วย น้ำตาลผงปรุงรสแล้วก็ผงชูรสนะคะ รอให้หน่อไม้สุกเดือดสุกเลยนะคะเดี๋ยวค่อยใส่ปูทีหลังค่ะ ในระหว่างรอหน่อไม้สุกก็ ปรุงรสรอค่ะ